สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตกดไลค์กดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับผม นี้เรามาอยู่กับยี่ห้อที่ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผม แต่ไม่ใช่แรปเตอร์ วันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้ 4 ประตู XLT เกียร์ธรรมดานะครับ รถนั่งกึ่งขนของตอบโจทย์คนที่มีครอบครัว หรือว่าคนที่อยากจะใช้บรรทุกแต่ไม่ได้บรรทุกตลอดเวลานะครับ อันนี้เป็นรถ 4 ประตูท้ายบรรทุกนะครับ Ford Ranger นะครับ XLT สังเกตง่ายๆนะครับ ตัว XLT อ่ะก็จะเป็นกระจังหน้าเป็นโครเมียมเนี่ยนะ ไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง 2.2 นะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดอยู่นะครับ มาในสีดำเมทัลลิกนะ โอเคเด้งให้กดแชร์กันแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า Ford เนี่ย ในโฉมนี้นะเป็นรถที่ยอดนิยมมาก เพราะว่าใช้กันเยอะทั่วบ้านทั่วเมืองเลย คันนี้มาโดยการที่เขาใส่ล้อแต่งแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นล้อที่เหมือน เป็นกึ่ง 4 wheel กึ่ง racing นะครับ เป็นล้อยอดนิยม เพราะว่าตัวนี้เป็นล้ออลลอยนะครับ ที่เป็นเว้าเข้าไปเหมือนแต่งสไตล์ 4 wheel นั่นเอง แล้วก็มี ตัวแต่ง cover ข้างมาให้นะครับ บันไดเดิมโรงงานนะครับ ชุดแต่งด้านข้างจะเป็นโครเมียมหมดไม่ว่า เป็นกระจกมองข้างโครเมียมพร้อมไฟ แล้วก็จะมีมือจับก็เป็นโครเมียมจากโรงงานนะครับ เนี่ยล้อแม็กสีเข้มนะครับ น่าจะเป็นดำด้านเนาะเข้ากับสีรถมากนะครับ เพราะว่าชุดแต่งก็จะเป็นสีด้าน พร้อมกับตัวครอบไฟท้ายนะครับ ใช่ นี่เป็นบันไดหลังหรือว่ากันชนหลังโรงงานครับ พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุด ตัว XLT นี้ก็จะเป็น ตัวเขาเรียกไง เป็นตัวท็อปเลยตัวนี้ก็คือตัวท็อป liner โรงงานนะครับผมเดิมๆเลยเดี๋ยวเรามาสังเกตข้างในกันต่อ เรื่องราคาเราจะคุยกันระหว่างคลิปนะครับผม พอเข้ามาเจอข้างในนะครับ ตัวเกียร์ธรรมดาเวลาเราจะสตาร์ทเครื่องหรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเหยียบคลัตช์ก่อนทุกครั้ง สตาร์ทชึ่งนะครับ ตัวนี้สตาร์ทง่ายมาก มีเตือนด้วยนะครับว่ารถสตาร์ทอยู่เปิดประตู ระบบความปลอดภัยของเขาสูงมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าหน้าจอแสดงผลตรงกลางตัวนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้า 100% นะครับ ก็คือเห็นไหมนะว่ารถจอดอยู่นะเบามากหมุนง่ายมาก แต่เวลาขับไปนะครับพวงมาลัยก็จะแข็งขึ้นแข็งขึ้นตามความเร็วที่เราขับ มาพร้อมกับ multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ทั้งหมด 4 ด้านเลย ด้านซ้ายบนก็ควบคุมมัลติมีเดียที่จอวิทยุนะครับ ด้านซ้ายล่างก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียง วางหูโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control นะครับ เป็นกระบะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาที่มี Cruise Control กับ Speed Limit ให้นั่นเอง ส่วนขวาบนก็ควบคุมจอกลางครับ อัตราการใช้น้ำมันการตั้งค่าอะไรหลาย ๆ อย่างจะอยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ตัวจอนะครับสามารถต่อโทรศัพท์ได้ ต่อบลูทูธได้ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นจอสัมผัส ยังเป็นตัวปุ่มกดอนาล็อกอยู่นั่นเอง แอร์เป็นแอร์ธรรมดานะครับ ยังไม่แอร์ดิจิตอล ตัวเกียร์นี่เขาเรียกว่าเกียร์หัวใหญ่นะ ก็คือว่า 6 speed แล้ว ตัวนี้ยกขึ้นเข้าถอยหลัง ภายในนะครับก็แอร์แบ็ก2ลูกไม่ได้ต่างกันมาก ตัวนี้นะครับเดิมทีเราขายกันที่ 599,000 บาท แต่วันนี้เราขายเพียงแค่ 585,000 บาทนะครับ เท่ากับว่าลดกันไปจุกๆเลยก็คือ 14,000 นั่นเอง ตัวนี้นะครับนอกจาก ลดกันแล้วเนี่ยเหลือ 585,000 บาทเนี่ยท่านใดที่มาจากไลฟ์สดเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้อีก
อันนี้บอสกระซิบว่ารถแรง
ใช่ครับผมรถแรงนี่หมายถึงรถคันนี้แรงม้าเยอะครับแรง
ลดราคาลงแรง
ลดราคาแรงครับผมก็คือว่า สุดๆเลยว่าลดมา 14,000 แล้วแบบมาจากไลฟ์สดอาจจะมีพิเศษให้อีก เพราะฉะนั้นคันนี้นะครับรีบจับจองกันเข้ามาได้เลย เพราะว่า4ประตูเกียร์ธรรมดาสีดำตัวสูงเนี่ย ลูกค้าแย่งกัน
ไม่น้อยครับไม่น้อย
ไม่น้อยครับผมใช่ ไม่ 64,000 นะครับผมไม่น้อยมากนะครับผม อย่างนี้บอกเรามีทุกสถาบันการเงินให้ท่านเลือก ธนาคาร ไฟแนนซ์เล็กหรือ เขาเรียกยังไงอะลิสซิ่งท้องถิ่นหรือว่าไฟแนนซ์ท้องถิ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเพียงแค่ท่านเดินเข้ามาเรามีการให้คำปรึกษาของ ทุกอาชีพทุกเพศทุกวัยที่อยากสนใจออกรถที่เรานะครับ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นอย่างที่บอกครับคันนี้ Ford Ranger Raptor นะครับเป็นกระบะปี 2000 เอ้ยไม่ใช่ Ford Ranger XLT นะครับเป็นกระบะปี 2019 ราคา 585,000 บาท ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดเข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าฝากด้วยเลย ทางเว็บไซต์เราเว็บเพจเรา ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หลักรับซื้อขายรถเชียงใหม่ AK Car หน้าโรงเรียนปิ้น ไม่ว่าจะเป็น Line @si_cnx_usecar TikTok YouTube Channel เดี๋ยวจะกลับมาแล้ว YouTube Channel เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ อย่างวันนี้ก็จะเป็น จะฝากเรื่อง ขายดี วันทุคาอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามนะครับเอเคคา สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับผม มาง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าท่านมาจากสี่แยกศาลเด็กข้ามไฟแดงมา2ไฟแดง ซ้ายมือนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนปิ้นเลย ถ้าท่านมาจาก สะพานนครพิงค์ เลยศาลาอีซูซุมาครับถัดมาแค่50 เมตรเราอยู่ขวามือเลย แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ในเว็บไซต์นะครับในเพจสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ไม่ซื้อไม่ว่านะครับเข้ามาปรึกษากันก็พอ เรื่องสุดท้ายสำคัญที่สุดเรารับประกันนะครับรถเราไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อนะครับถ้าตรวจพบนะ นำรถมาคืนได้เลยคืนเงินเต็มจำนวนด้วย ฝากด้วยนะครับเอคาสาขาหน้าโรงเรียนปิ้น ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่วันจันทร์ ขอบคุณครับสวัสดีครับ